ในบรรดา fake news ที่อยู่ในโซเชียลหลากหลายทั้งมวลเนี่ย ผมจะบอกทุกท่านว่าเคสนันไกของญี่ปุ่นเป็นข่าวจริง โซนตรงนั้นอ่ะเขาอ่ะเป็นเขตมุดตัวของแผ่นเปลือกโลก เป็นรุ่นใหญ่เป็น Godfather ในแง่ของการสร้างแผ่นดินไหว เกิดหกกว่าในแง่ของหกกว่าของเหตุการณ์ครั้งนั้นอ่ะ ญี่ปุ่นไม่สะท้านเลย หนังกำพร้าไม่สะเทือนด้วย แต่รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศเตือนภัยฉุกเฉินเลยนะ เพราะอะไร เพราะเขารู้ว่าหกตัวนี้หมายถึงแปดหรือเจ็ดกว่าเนี่ย coming soon
ค่ะ
ตัวแม่มักออกมาหลังจากเหตุการณ์หกครั้งที่สองประมาณปีสองปี เขารู้ชะตากรรม และตอนนี้เขากำลังสู้กับโชคชะตาอยู่ แล้วสู้อย่างเต็มที่เท่าที่มนุษย์จะสู้ได้ด้วย
ที่มีการระบุเอาไว้นะคะ coming soon เนี่ยระดับที่ใหญ่มากกว่า หก เนี่ยนะคะ นิยามของ coming soon มันช้าเร็วแค่ไหน เขามี มีประเมินกรอบระยะเวลาได้หรือเปล่าคะอาจารย์ มันทำได้ขนาดไหน
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงที่ญี่ปุ่น ซึ่งก็เป็นประเทศที่ประสบแผ่นดินไหวอยู่มาเป็นเวลาช้านาน แล้วก็เข้าใจว่าเขาก็น่าจะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างมากในการที่จะคาดการณ์หรือว่าบริหารจัดการข้อมูลนะคะ มันมีข้อมูลชุดหนึ่งที่ออกมาพูดถึงเรื่องของการเตือนสิ่งที่เรียกว่าเป็น Megaquake หรือว่าแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่จุดที่เรียกว่าร่องลึกนันไกนะคะ ที่ถูกคาดการณ์ว่าจะถ้าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวก็จะมีความรุนแรงอย่างมาก แล้วก็จะเกิดความเสียหายในระดับที่สูงมากนะคะ คือคาดการณ์ว่าเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงระดับ แปดถึงเก้า แล้วก็อาจจะทำให้คลื่นสึนามิสูงถึง สามสิบสี่
อืม
เมตร อพยพผู้คนหนึ่งจุดสองสาม
อืม
ล้านคน ตัวเลขออกมาละเอียดมากนะคะ ข้อมูลวิชาการชุดนี้เนี่ย
อืม
อาจารย์สันติ มองยังไงคะ คือเป็นข้อมูลที่ ที่มีความแม่นยำหรือมีโอกาสจะถูกต้องมากน้อยขนาดไหน
อืม ในบรรดา fake news ที่อยู่ในโซเชียลหลากหลายทั้งมวลเนี่ย ผมจะบอกทุกท่านว่าเคสนันไกของญี่ปุ่นเป็นข่าวจริงของจริงของแท้ครับ ใช่ บริเวณนันไกเนี่ยก็คือบริเวณใต้โตเกียวลงมา ฝั่งแปซิฟิกนะครับ ริมชายฝั่งแปซิฟิก ตั้งแต่ใต้โตเกียว ผมจำไม่ได้อะ ชิซุโอกะป่ะ นั่นแหละ ลงมาล่างๆมาเรื่อยๆเลย โซนตรงนั้นอ่ะ เขาอ่ะเป็นเขตมุดตัวของแผ่นเปลือกโลก ซึ่งผมบอกไปในตอนต้นแล้ว เขตมุดตัวของแผ่นเปลือกโลก เป็น เป็นรุ่นใหญ่เป็น Godfather ในแง่ของการสร้างแผ่นดินไหว ประเด็นอยู่ที่ว่า นักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษาข้อมูลย้อนกลับไปเนี่ยได้เป็นพันปี รู้ได้ยังไงเกิดแล้วเหรอมีเครื่องมือตรวจวัดเหรอเปล่าเราไม่ได้จำเป็นใช้ข้อมูลเครื่องมือตรวจวัดเราใช้หลักฐานทาง ทางธรณีวิทยาซากปะการังเป็นแบบนี้แสดงว่าเคยเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ถ้ำตะกอนถ้ำหินงอกหินย้อยเป็นแบบนี้แสดงว่าเคยเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ข้อมูลพวกนี้เอามาพิจารณา หมายถึงว่าเอามากำหนดอายุแล้วดูพฤติกรรมของแอ่งแอ่งตะกอนนันไกเนี่ยตรงเขตมุดตัวนันไกเนี่ย เราพบว่านิสัยเขานิ่งครับ คำว่านิ่งคือ เท่าที่ผม สกรีนดูนะ เขามักเกิดแผ่นดินไหวขนาด หก หกจุด เอ็กซ์ ครั้งที่หนึ่ง หกจุด เอ็กซ์ ครั้งที่สองแล้วหลังจากนั้นปีสองปีจะเกิด แปดจุด เอ็กซ์ ขึ้นมา เกือบพันปีที่แล้วอ่ะเกิดชุดนี้มานะหก หก แปด แล้วประมาณสี่ร้อยถ้าผมจำไม่ผิดเนาะสี่ร้อย ห้าร้อยปีที่แล้วอ่ะเกิด หก หก เจ็ดจุดห้า หรือ เจ็ดจุด เอ็กซ์ นี่แหละ อ่ะ ถามว่านันไกสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง หกครั้งแรกเกิดแล้วนะ จำไม่ได้ว่าตอนไหน แต่หกครั้งสองอ่ะเพิ่งเกิดเมื่อประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้ว นั่นหมายความว่า เจ็ด แปด เก้า กำลังจะมาในไม่ช้าถ้าเรายึดตามพฤติกรรมของเขาโอเคไหมครับ ใช่อันเนี้ยคือ ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่บ่งชี้ว่าบริเวณ ริมฝั่งแปซิฟิกทางตะวันออกตั้งแต่ใต้โตเกียวลงมามีโอกาสเกิด แผ่นดินไหวขนาดใหญ่จริงๆนะครับวันนั้นเนี่ยเกิดหกกว่าในแง่ของหกกว่าของเหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะญี่ปุ่นไม่สะท้านเลยหนังกำพร้าไม่สะเทือนด้วย แต่รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศเตือนภัยฉุกเฉินเลยนะ เพราะอะไรเพราะเขารู้ว่าหกตัวนี้หมายถึง แปดหรือเจ็ดกว่าเนี่ย coming soon จริงๆถ้าเราถ้าท่านใดสนใจเนี่ยลองไปอ่านเพิ่มเติมได้ในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะ ญี่ปุ่นทำแผนที่ ระดับแรงสั่นสะเทือน อันเนื่องมาจากนันไกถ้านันไกเกิดตรงไหนจะได้รับแรงสั่นสะเทือนเท่าไหร่เท่าไหร่ทำไว้เฉพาะเคสแล้วนะ และทำแผนที่ไว้แล้วด้วยว่าถ้านันไกเกิดเท่าไหร่เท่าไหร่สึนามิจะเข้าถึงไหน ทำไว้หมดทำเฉพาะเคสนี้เคสเดียวด้วยนะ นี่แหละครับคือสาเหตุที่ว่าที่ที่ตอบคุณกีตาร์ว่าทำไมญี่ปุ่นถึงประเมินเป็นตัวเลขชัดเป๊ะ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 ก็เขาเอาจำนวนคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นนะมาวิเคราะห์เลยเขาประเมินด้วยซ้ำว่า มีโอกาสเสียชีวิตครั้งแรกคือมีโอกาสเสียชีวิต สองแสนสาม หมื่น ล่าสุดรู้สึกว่าเขาประเมินไว้ว่าถ้าเกิดจริงๆในตอนเนี้ย เขาน่าจะลดความสูญเสียเสียชีวิตหลักแสนต้นๆแล้ว ใช่ตัวเลขทำไมเปลี่ยนเพราะจากปีที่แล้วที่เขาประเมินไว้กับตอนนี้เขาได้ทำอะไรไปต่างๆนานาเช่นสร้างอาคารสึนามิไว้ตรงนู้นตรงนี้แล้วแล้วเขาประเมินว่าถ้าสร้างอาคารตรงนี้คนกลุ่มนี้จะรอดถ้าสร้างอาคารตรงนี้คนกลุ่มนี้จะรอดถ้าทำเส้นทางอพยพตรงนี้คนกลุ่มนี้จะรอดเขาเก็บรายละเอียดขนาดนี้เลยนะครับจนสุดท้ายเขาเคาะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะผมจำไม่ได้ผมผมจำไม่ได้ว่าปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วตัวเลขเคาะ สองแสนสาม นะถ้าเกิดในช่วงนั้นเสียแต่ตอนเนี้ยก็ถือเป็นข่าวดีอ่ะ better ดีขึ้นเขาแข็งแรงมากขึ้นเขาบอกว่าไม่ถึง สองแสน แล้วถ้าจะเสียเสียแสนกว่า
ค่ะ
ใช่
แต่ว่าที่มีการระบุเอาไว้นะคะ coming soon เนี่ยระดับที่ใหญ่มากกว่า หก เนี่ยนะคะ นิยามของ coming soon มันช้าเร็วแค่ไหน เขามี มีประเมินกรอบระยะเวลาได้หรือเปล่าคะอาจารย์ มันทำได้ขนาดนั้น
ประเมินก็ประเมินได้จากสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตแหละครับสอง สองซีรีส์ที่เคยเกิดมาเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังหกหกแปด หกหกเจ็ดกว่า
ค่ะ
ตัวแม่มักออกมาหลังจากเหตุการณ์หกครั้งที่สองประมาณปีสองปีนั่นหมายความว่าถ้ายึดซีรีส์สองซีรีส์นี้เป็นเป็นพฤติกรรมอยู่ในช่วงประมาณปีสองปีนี่แหละครับที่จะเกิด
อืม อืม
ก็สองครั้งที่แล้วอ่ะเขาปีสองปี
ค่ะ เอ่อ ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปนะคะ ที่อยู่ในการ เอ่อ รับรู้ข้อมูลข่าวสารนะคะ เราไม่ใช่นักธรณีวิทยา จึงอาจจะไม่สามารถ เอ่อ ประเมินได้อย่างลึกซึ้งมากนักนะคะ แต่เท่าที่จำความเสียหายก็อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ เอ่อ ฟุกุชิมะตอนนั้นนะคะ คือความเสียหายเราเห็นว่ามันรุนแรงมากนะคะ มันมีการสูญเสีย มันสร้างความทุกข์ทรมานความเจ็บปวดอย่างมากเลยนะคะ เอ่อ อย่างเคสของนันไกเนี่ย เท่าที่อ่านรายงานก็ดูมีการประเมินความเสียหายที่สูงมากๆเลย แม้ว่าเขาจะลดได้ด้วยการพยายามที่จะรับมืออะไรก็ตามนะคะ
ครับ
แต่ว่าอาจารย์สันติคะ
ครับ
คือถ้าเกิดขึ้นเนี่ย นี่ก็คือ เอ่อ ภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น
แน่นอนครับใช่เขารู้ชะตากรรมและตอนนี้เขากำลังสู้กับโชคชะตาอยู่แล้วสู้อย่างเต็มที่เท่าที่มนุษย์จะสู้ได้ด้วย
อืม อืม
ใช่
อืม ค่ะ นี่คือสิ่งที่เป็น เอ่อ ผลลัพธ์นะคะ จากงานวิชาการทางวิทยาศาสตร์ที่พยายามที่จะให้มนุษย์นี่แหละได้มีความสามารถนะคะในการต่อสู้แล้วก็รับมือกับธรรมชาติ ทีนี้ เอ่อ อยากชวนอาจารย์คิดต่อนะคะ จุดถ้าเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่น ถ้าร่องลึกเนี้ยมีขนาดที่ยาวขนาดนั้นเนี่ยนะคะ ผลกระทบมันจะไม่หยุดอยู่แค่ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ เอ่อ แนวของการเคลื่อนไหวของแผ่นเปลือกโลกเนี่ยมันจะไปกระทบกับอื่นๆไหม แล้วนอกเหนือจากญี่ปุ่นเนี่ยมันมาถึงประเทศอื่นๆได้หรือเปล่านะคะ
อ๋อ
นัยยะสำคัญที่กีตาร์ถามเนี่ยมันมาถึงใกล้ประเทศไทยได้ไหมคะอาจารย์
อ่ะถ้าสมมติว่าเกิดใช่ไหมครับจริงๆผมขออนุญาต รวมเคสของสกายด้วยก็ได้ เมื่อเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาหนึ่งครั้ง รอยเลื่อนมีการเลื่อนตัว ยิ่งแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ก็จะเลื่อนเลื่อนเยอะแผ่นดินไหวขนาดเล็กก็จะเลื่อนน้อยการเลื่อนตัวนั้นอันนี้ผมพูดซ้ำเหมือนตอนต้นจะทำให้พื้นที่เนี่ยมีการขยับเขยื้อนแล้วมีการสร้างแรงเครียดแรงเค้นอย่างทันทีทันใดในพื้นที่ตรงนั้น ซึ่ง ความบอบช้ำหรือว่าแรงเค้นอันนี้สามารถวิเคราะห์ได้เป๊ะๆจากวิธีการทางแผ่นดินไหววิทยา ของสกายออกมาแล้วว่าตรงไหนช้ำบ้างตรงไหนช้ำบ้างแล้ว aftershock ก็เกิดตามนั้นแหละ ทีนี้ผมกลับมาตอบคุณกีตาร์ว่าในกรณีของนันไกถ้าเกิดเนี่ยจะส่งผลกระทบถึงที่อื่นไหม ต่อให้เป็นแผ่นดินไหวขนาดเก้าผลการวิเคราะห์เนี่ยก็จะมีพื้นที่ช้ำ และช้ำอ่ะไม่ได้ไปลงถึงฟิลิปปินส์หรือว่าถึงประเทศไทยไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับโลกไม่ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้นโลกไม่ได้ทำแบบนั้นได้ครับผม ถึงแม้กระทั่งเกิดแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นและอีกวันหนึ่งถัดมาเกิดแผ่นดินไหวที่ฝั่งตะวันตกของอเมริกาอะไรเงี้ย ไม่ได้ให้เครดิตของญี่ปุ่นเลยต่างคนต่างทำหน้าที่ครับผมแรงไม่ได้ส่งถึงกันไกลขนาดนั้น
อืมอืมไม่ใช่ว่าคือเกิดการเคลื่อนไหวของแผ่นเปลือกโลกแล้วก็เคลื่อนมาไหลมาชนกันแล้วก็คือกระแทกกันไปเรื่อย
ครับผม อ๋อเขาแผ่นเปลือกโลกไม่ได้แข็งเปราะแบบเหมือน ไม่ได้เหมือนรถบัมป์ที่แบบว่าชนข้างหน้าแล้วข้างหลังจะไปชนอีกคันไม่ไม่ถึงขนาดนั้นแผ่นเปลือกโลกบูบี้ได้นิดนึงครับ
ๆอืม
ใช่เขาบูบี้แล้วเขาก็ค่อยๆคลายออกมาเป็นแผ่นดินไหวตามหรือ
ค่ะ
after shock นี่แหละครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ